ธิราชเจ้าจอมสยาม
นางหนู พับดอกบัวใกล้จะเสร็จหรือยังล่ะลูก พรุ่งนี้เราจะต้องไปวัดกันแต่เช้านะลูก
ใกล้เสร็จแล้วจ้ะยาย
เอ้ย จะค่ำแล้วเราทำไมถึงไม่จุดตะเกียงในบ้านล่ะลูก
ยายลืมไปแล้วเหรอจ๊ะว่าตอนนี้เรามีไฟฟ้าใช้กันแล้วนะ
จริงสิโอ้ยยายก็ลืมไป
สว่างไหมจ๊ะยาย
นึกไม่ถึงนะลูกว่าบ้านเราเนี่ยจะเจริญถึงขนาดนี้แล้วนะลูก นี่นะหนู เวลาที่หนูร้อยเนี่ยนะหนูต้องให้เหลี่ยมดอกไม้เนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันนะมันจะได้แลดูสวยงามนะลูกนะ
จ้ะยาย
เวลาที่ยายสอนอะไรเนี่ยก็จำไว้นะลูกนะ
จ้ะยาย
กลับไปบ้านที่อยุธยาน่ะวันพระวันเจ้าน่ะก็ช่วยแม่เขาร้อยมาลัยแล้วก็ไปถวายพระบ้างล่ะ
จ้ะยาย
<laughs> ดีลูก แล้วแม่เขาจะมารับเมื่อไหร่กันเนี่ย
วันนี้เราจะยาย
มาวันนี้หรือ เอาแล้วจะมาถึงสักกี่โมงล่ะลูก
ประมาณเย็นๆก็ถึงแล้วจ้ะพอแม่นั่งรถไฟมา
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ตั้งแต่มีรถไฟเนี่ยนะการเดินทางน่ะมันสะดวกขึ้นเยอะเลยนะ
พระกิตติคุณแผ่ไพศาล
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงส่งเสริมการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ เช่นเดียวกับที่มีการดำเนินงานที่พระองค์ได้เสด็จทอดพระเนตรในต่างแดน ด้วยทรงเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ การสาธารณูปโภคและสาธารณูปการที่สำคัญยิ่งในสมัยนี้ได้แก่ การไฟฟ้า การประปา การแพทย์และสาธารณสุข การสื่อสารโทรคมนาคมเป็นต้น ในอดีต การติดต่อสื่อสารของไทยใช้ระบบม้าเร็วหรือใช้คนในการแจ้งข่าวสารทางไกลส่งถึงกัน เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นความจำเป็นในการสื่อสารแบบทันสมัยเหมือนต่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้จัดตั้งการไปรษณีย์ขึ้นในประเทศสยาม ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์ เป็นผู้สำเร็จราชการกรมไปรษณีย์พระองค์แรก เพื่อเตรียมการจัดตั้งการไปรษณีย์ตามแบบอย่างในต่างประเทศ โดยที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรก ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปากคลองโอ่งอ่างเรียกว่า ไปรษณียาคาร และได้เปิดรับฝากส่งหนังสือและจดหมาย ในเขตพระนครและธนบุรีขึ้นเป็นครั้งแรก
นางมะลิครับ
อ๋อจ้าจ้า
จดหมายมาส่งครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวป้าดูก่อนนะลูกนะ อ๋อใช่จ้าใช่ของป้าจ้าลูก ขอบใจมากนะ
ขายดีไหม
โอ้มันก็พอได้นะลูกนะโอ้2-3 วันก่อน
ไปครับ ขายดีไหมครับ เต็มร้านเลย
นับแต่นั้น การไปรษณีย์ไทยก็ได้วางรากฐานและพัฒนาปรับปรุงการให้บริการรับส่งจดหมาย และพัสดุไปรษณีย์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2418 พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม มอบหมายให้กรมกลาโหม ดำเนินการเกี่ยวกับการโทรเลขขึ้น กรมกลาโหมจึงได้สร้างทางสายโทรเลขสายแรกขึ้นระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการ และได้วางสายใต้น้ำไปจนถึงประภาคารที่ปากน้ำเจ้าพระยาบอกข่าวเรือเข้าออก ครั้นปีพุทธศักราช 2421 ได้สร้างสายที่สองระหว่างกรุงเทพกับบางปะอินอยุธยา และต่อมาได้ขยายกิจการไปเรื่อยๆ เครื่องส่งโทรเลขแบบดั้งเดิม ใช้ระบบกระแสทางเดียวซึ่งทำงานได้ช้า จึงเปลี่ยนมาใช้ระบบกระแสสองทาง สัญญาณที่ใช้รับส่งโทรเลขใช้สัญญาณมอร์ส จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2426 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรมโทรเลขขึ้นพร้อมกับกรมไปรษณีย์ และโปรดให้รวมหน่วยงานของกรมโทรเลขและกรมไปรษณีย์เข้าด้วยกัน ตั้งเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลข ในปีพุทธศักราช 2441 และได้ย้ายที่ทำการมาอยู่ที่ถนนเจริญกรุง กิจการโทรศัพท์ได้เริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช 2424 โดยกรมกลาโหมได้นำมาทดลองใช้ ระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการเป็นสายแรก เพื่อแจ้งข่าวเรือเข้าออก โดยอาศัยสายโทรเลขที่มีอยู่แล้วในเวลานั้น เครื่องโทรศัพท์รุ่นแรก เป็นแบบแมกนีโตสายเดียว มีหม้อไฟขนาดย่อมติดอยู่กับเครื่อง เวลาเรียกต้องหมุนระฆังซึ่งติดอยู่กับเครื่อง และเนื่องจากอาชีพกสิกรรมเป็นอาชีพหลักของคนไทย ผลผลิตที่ได้จึงขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกรมคลองขึ้น ในปีพุทธศักราช 2425 เพื่อทำหน้าที่ควบคุมกิจการเกี่ยวกับการทดน้ำเพื่อการกสิกรรม และใช้เป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำ โดยดำเนินการขุดลอกคลองเก่าบางแห่ง และขุดคลองใหม่อีกเป็นจำนวนมาก ได้แก่ คลองเปรมประชากร คลองนครเนื่องเขต คลองประเวศบุรีรมย์ และคลองรังสิตประยุรศักดิ์เป็นต้น นอกจากนี้ยังทรงกำหนดแบบแผนในการสร้างถนนทุกสายในกรุงเทพไว้อย่างเป็นระเบียบ เช่น กำหนดขนาดของถนน มีทางเดินเท้า และปลูกต้นไม้ริมถนน ขุดคลองใกล้ถนนเพื่อเป็นทางระบายน้ำถนนสายสำคัญที่โปรดให้สร้างขึ้นได้แก่ ถนนเยาวราช ถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินนอก ถนนดินสอ ถนนบุรพา ถนนอุณากัน และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขยายถนนบำรุงเมืองให้กว้างขวางและยาวขึ้น พร้อมกันนี้ได้ดำเนินการสร้างสะพานควบคู่ไปกับการสร้างถนน สะพานที่สำคัญได้แก่ สะพานมัฆวานรังสรรค์ สะพานผ่านพิภพลีลา สะพานผ่านฟ้าลีลาศ และสะพานอื่นๆซึ่งสร้างเมื่อถึงคราวเฉลิมพระชนมพรรษาทุกปี โดยทรงอุทิศพระราชทรัพย์และพระราชทานนามเริ่มต้นด้วยคำว่าเฉลิม และลงท้ายด้วยตัวเลขตามปีพระชนมายุ เช่น เฉลิมยศ 45 เฉลิมโลก 55 เฉลิมล่า 56 เป็นต้น